พลตำรวจตรีสุพิศาลครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ บัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลครับวันนี้ผม มีความยินดีครับที่ได้พบปะ อดีต ท่านผู้บัญชานะครับวันนี้ท่านมาด้วยตนเองคราวที่แล้วท่านไม่ได้มานะครับมาแต่เลขา กราบเรียนนะครับผมก็จะทำในหน้าที่ในฐานะสมาชิกนะครับเพราะผมคุ้นเคยกับท่านและรู้ว่าท่านเป็นผู้ทรงเกียรติที่ต้องนับถือไปตลอดชีวิตนะครับ สิ่งที่แรกของในการรับทราบรายงานนะครับของ คณะกรรมการปปปชเนี่ยนะครับของปี หกหนึ่งหกสองเนี่ยนะครับก็กราบเรียนนะครับสิ่งแรกก็คือรัฐธรรมนูญ นะครับได้บัญญัติไว้ ชัดเจนในมาตราสองสามสี่นะครับวรรคสองโดยเฉพาะ วรรคสองเนี่ยเน้นให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการที่จะต้องให้มีมาตรการนะครับท่านประธานครับ และมีแนวทางที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วนะครับ สุจริตและเที่ยงธรรมนะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ สำนักงานปปช.จะต้องเอามายึดถือและปฏิบัติ ในรายงานสีม่วงๆสีสวยนะครับวันนี้ผมก็ใส่สีม่วงนะครับสีเดียวกับไม่รู้ตรงกันได้ยังไงไม่รู้นะครับเพราะผมยังไม่ดูเพิ่งมาอ่านตะเกียนะครับก็ในประเด็นก็คือ ในการอภิปรายของ วันนี้นะครับ ผม ได้รับ มอบหมายจากพรรคเนี่ยให้เข้าเป็น กรรมาธิการในงบประมาณครับท่านประธานครับ และผมก็ได้พูดถึงงบประมาณของ ของปปชปปชเนี่ยหลายครั้งนะครับโดยเฉพาะในการพิจารณางบประมาณสิ่งที่สำคัญคืองบประมาณที่เกี่ยวข้องกับปปช ซึ่งเกี่ยวข้องกับปีที่ผ่านมา ที่ได้แสดงไว้ในเอกสารนะครับจากปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะ สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ล้านแล้วปีนี้ก็ได้ใช้ไป สองพันสองร้อย สามสิบแปด ล้าน ลด เจ็ดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ หมวดบุคลากร ตลอดจนหมวดการจัดการองค์กรและครุภัณฑ์นั้นก็ลด นะมีเปอร์เซ็นต์ลดนะครับก็เป็นที่นิมิตหมายที่ดีครับที่มีการลดลงมาแต่ก็มันประกอบกันครับลดก็ ค่าตัวดัชนีค่ารับรู้นะครับที่เกี่ยวข้องกับ การวัดของการ วัดผลสัมฤทธิ์ของหน่วยงานนี้นะที่เราเรียกว่า Corruption Perception Perception Index นะฮะ ซี พี ไอ เนี่ยครับซึ่งเป็นค่าที่ ปี หกสิบเอ็ด นะครับคะแนนได้ สามสิบหก แต่เท่ากันเหมือนเดิมแต่ระดับลดลงไป เหลือ จากลำดับที่ เก้าสิบเก้า นะลดไปถึง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับสิ่งที่มันเป็นเป็นเป้าผมพูดในห้องประชุมของคณะกรรมาธิการงบประมาณครับเมื่อรอบที่ผ่านมาโดยเฉพาะผมเข้าในแผนบูรณาการครับท่านประธานครับฝากไปถึงท่านประธานปปชนะครับมันมีตัวชี้วัดที่เกิดจากแผนบูรณาการซึ่งผมเขียนข้อสังเกตไว้แล้วในวันนั้นนะครับว่าแผนบูรณาการเนี่ยของปปชเองเนี่ย ขาด แผนงานโครงการขับเคลื่อนแผนครับ ไปดูได้นะครับไม่มีแผนโครงการขับเคลื่อนแผนจึงต้องมีการประชุมครับสิ่งสำคัญคือเมื่อติดตามแผนบูรณาการและแผนบูรณาการผมก็ได้บอกไปว่าการทำแผนบูรณาการที่จะใช้เม็ดเงินหลายร้อยล้านเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากที่เข้ามาบูรณาการในแผนบูเนี่ยจะต้องทำเป็น exponential project ครับ ไม่ใช่เป็น linear ซึ่งเป็นการรับเงินลงไปนะครับงั้นทำให้ค่าดัชนีตัวนี้ฮะที่ท่านท่านใช้วัดเนี่ยฮะ ในแผนบูของท่านใน มิติของ function area และก็ agenda ต่างๆเนี่ยที่มันลดลงไปใน ฐานข้อมูลที่เป็นตัวปัจจัยย่อยในเก้าแหล่งข้อมูลนะครับที่ปรากฏอยู่ นั่นคือสิ่งอันที่อยากจะให้กลับไปดูว่าในเรื่องของฟังก์ชันเพราะว่าสิ่งสำคัญคือ ตัวที่ผมเคยบอกไว้ในที่ประชุมก็คือหุ้นส่วนของการพัฒนาครับท่านประธานครับ เป็นตัววัดหนึ่งที่ ประกอบด้วยสี่หน่วยนะครับคือภาครัฐเองเอกชนเองนะครับ แล้วก็ ฝ่ายวิชาการ และที่สำคัญคือภาคประชาสังคมที่เกี่ยวข้องเป็นหัวใจของการวัด ซี พี ไอ นี้นะครับและเป็นตัววัดที่จะต้องสร้างตัว เค พี ไอ ซึ่งพบว่ามีสามแนวทางวันนั้นผมจำรายละเอียดไม่ได้นะผมรู้ว่าสามแนวทางที่ท่านตกไปในสามแนวทางต้องกลับไปปรับปรุงและยกระดับนะครับแต่ปรากฏว่าในรายงานนี้มีนะครับมีก็ถือว่าในรายงานนี้เป็นรายงานที่ผมว่าน่าจะสมบูรณ์แบบและสิ่งสำคัญครับ ผม ขาดอีกนิดนะครับแนะนำว่าตอนกรอก e m e n s ครับ e m e n s e m e n s ครับ Electronic เรียกว่า Electronic Monitoring Evaluation National Strategy and Country Reform นะครับของสภาพัฒน์นะครับที่มันมีความเชื่อมโยงของตัว ความสัมพันธ์ของตัว เค พี ไอ ที่ในแต่ละ แผนที่ปรากฏอยู่ในเนื้องานนะครับมันต้องเชื่อมโยงกันให้ให้ได้เพราะใน budget นั้นเป็นส่วนสำคัญครับท่านประธานครับ เพราะการเข้าข้อมูลข้อมูลตรงนี้มันจะต้องมีการจัดการที่ผมบอกว่าการทำ exploration เนี่ยจะต้องทำให้องค์กรเป็น agile organization คือหยิบเอาดิจิทัลเข้ามาปรับทั้งหมดนะครับแล้วก็รันบน เทคโนโลยีสมัยใหม่ไม่ว่า Big Data นะไม่ว่าการเก็บการ Analysis ด้วยฝ่ายวิชาการที่ออกไปทำงานครับและสุดท้ายเลยครับมีหัวหน้าพรรค ท่านหนึ่งมาฝากผมนะครับในเรื่องของการถามว่าปปชเนี่ยได้ตรวจดูเรื่อง ประวัติอดีตของนักการเมืองท้องถิ่นที่กำลังจะเลือกตั้งนะครับในจังหวัดภาคกลางเช่นลพบุรีสมุทรปราการซึ่งมีคดีค้าง เป็นคดีที่เรียกว่าคดีเงินทอนวัดเนี่ย ไว้บ้างหรือไม่นะครับเพราะการตรวจสอบคดีของหัวหน้าหรืออดีต ที่เราเรียกว่านายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยหลายจังหวัดครับยังมีการทุจริตท่านควรจะสรุปให้ได้นะครับเพราะว่านั่นคือตัววัดหนึ่งที่จะทำให้เกิดความโปร่งใสให้ประชาชนหรือที่เรียกว่าประชาสังคมเนี่ยจะได้ตอบ รับคำตอบจากทางปปชครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
เชิญ